นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยนายสุประชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่สองและพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชประธานคณะกรรมาธิการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภาเยี่ยมชมและให้กำลังใจการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์รังสิตที่มีขนาดสามร้อยเตียงพร้อมมอบเงินสนับสนุนในการช่วยเหลือเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยนายสุรพลนิติไกรพจน์ประธานกรรมการบริหารโรงพยาบาลและรองศาสตราจารย์นายแพทย์ดิลกพิโยไทยคณบดีคณะแพทยศาสตร์ระบุว่าโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์มีความพร้อมในการรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีการกั้นพื้นที่บางชั้นของโรงพยาบาลใช้เป็นพื้นที่กักตัวบุคลากรทางการแพทย์ที่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อและมีความเสี่ยงสูงพร้อมเตรียมสถานที่ไว้รองรับแพทย์ที่ติดเชื้อและได้รับการรักษาจนหายดีในระดับหนึ่งเพื่อมาพักฟื้นโดยสามารถรองรับได้สามร้อยเตียงและขณะนี้มีผู้ที่มีผลการตรวจเป็นบวกเข้ากักตัวเจ็ดคน